So, can we take it back? Where the nights are doing what we wanna. With the sun at your back, kiss me like that, like we did last summer. With the sun
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิงจะมาแนะนำกิจกรรมดีกับทาง Samsung นะคะ ต้องบอกว่าใครที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถผ่อนกับทาง Samsung ได้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียว สลิปเงินเดือนก็ไม่ต้อง statement ก็ไม่ต้องนะคะ การสมัครสามารถยื่นออนไลน์ได้เลยทุกคน คือยื่นแสดงความจำนงไว้ก่อนว่าเราสนใจ Samsung Financial Plus นะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็อนุมัติได้เลยนะคะ และดอกเบี้ยถูกมากๆ 0.87% เท่านั้นนะคะ วิธีการสมัครนะก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์เว็บลิงก์นี้เลยค่ะ Samsung Finance Plus นะคะ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้าจอนะคะ แล้วเราก็กดสมัครนะคะกรอกชื่อนามสกุล สวยนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนนะคะ วันเดือนปีเกิดเราก็เลือกกันไป เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะคะ ถ้ามีแล้วก็อาชีพนะคะ รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ช่องทางรับรายได้ผ่านมาธนาคารเลือกรุ่นสินค้าได้เลย ก็จะมีตั้งแต่ A ต่างๆนะคะ A13 A23 S21 นะคะ ก็มี S21 FE นะคะ Flip 4นะคะ มีหมดเลยเราก็เลือกเลยนะคะ เลือกเสร็จปุ๊บเราก็ค้นหาสาขาที่เราจะไปยื่นเอกสารนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทางพนักงานก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเราจะต้องเข้าไปที่สาขาวันไหนแล้วต้องเอาอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็กรอกรหัสส่วนลดถ้ามี แค่นี้เราก็คลิกสมัครสินเชื่อได้เลย แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆกับ Samsung Finance Plus กิจกรรมดีๆ ที่สามารถอนุมัติไวได้เลยค่ะ และสรุปง่ายๆเลยนะคะ วิธีการยื่นออนไลน์นี้นะคะ ต้องบอกว่าย้ำว่าเป็นการแสดงความจำนงเฉยว่าเราสนใจ Samsung Finance Plus นะคะกรอกเอกสารข้อมูลไป หลายคนอาจจะงงว่าทำไมไม่มีให้ยื่นบัตรประชาชนเลย เพราะเดี๋ยวพนักงานจะโทรติดต่อกลับไปนะคะ ให้มาที่หน้าสาขานะ วันไหนแล้วก็ไปที่หน้าสาขาอนุมัติไวเพียงแค่ 3 นาทีนะคะ เราก็รับเครื่องกลับบ้านได้เลยในวันนั้นถ้าผ่านนะคะ ง่ายมากๆเลย